สวัสดีครับ ช่วงสายวันนี้พาชม ทุ่งนา รอบหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ข้างใน แปลงนาข้าวของเกษตรกร ตรงนั้นแทงน้ำประปาของหมู่บ้าน พื้นที่คลองสาธารณะ หลังจากทำการขุดลอกคลองใหม่ เมื่อช่วงเดือนเมษา เริ่มได้กักเก็บน้ำ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ แปลงนาข้าว แปลงนาพื้นที่นาลุ่ม ข้าวเขียวขจี ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย มีแต่ความเขียวขจีหมด นาลุ่ม น้ำเริ่มแห้งแล้ว น้ำแห้งข้าวก็จะเริ่มแตกกอ เป็นกอใหญ่ขึ้น ต้นนี้ไม้พยุง ปลูกริมคันนา ขอบคุณครับที่รับชม